คุณภาวิตาทราบไหมคะว่าที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ค่ะ
มีน้องๆนักศึกษาเยอะเลยนะในพื้นที่นั้นเนี่ยแล้วเขาบอกว่าร้านอาหารที่น้องๆนักศึกษาชอบไปทานเนี่ยหนึ่งในนั้นคือ
ค่ะ หมูกระทะ
ร้านหมูกระทะค่ะนายอำเภอกันทรวิชัยค่ะก็ได้สวมบทเชฟค่ะลงพื้นที่ตรวจร้านหมูกระทะนะคะในการปฏิบัติการปราบฟอร์มาลีนค่ะทวงคืนร้านหมูกระทะปลอดภัยค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนายเศรษฐาเนนสุวรรณนายอำเภอกันทรวิชัยบูรณาการทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลท่าขอนยางเขตสุขภาพที่ 7 ขอนแก่นโรงพยาบาลกันทรวิชัยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอกันทรวิชัยและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมบูรณาการเพื่อที่จะเปิดปฏิบัติการปราบสารฟอร์มาลีนค่ะทวงคืนร้านหมูกระทะปลอดภัยอำเภอกันทรวิชัยนะคะโดยมีเป้าหมายสำคัญค่ะเพื่อที่จะออกตรวจในเรื่องของสารปนเปื้อนในอาหารที่ผู้ประกอบการเนี่ยนำมาจำหน่ายค่ะเป้าหมายที่สำคัญคือร้านหมูกระทะในเขตพื้นที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะโดยแบ่งเป็นร้านประเภทร้านหมูกระทะชาบูจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนมีทั้งหมด72ร้านด้วยกันค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่านายอำเภอเนี่ยสวมชุดเชฟมาเลยนะคะซึ่งเข้าไปตรวจที่ร้านหมูกระทะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะขออภัยค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งมีนักศึกษานะคะกว่า
ค่ะ
35,000 คนค่ะร้านดังกล่าวนะจึงเป็นที่นิยมในหมู่นักศึกษาเป็นจำนวนมากดังนั้นนะคะเพื่อความสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคค่ะในการทานอาหารที่มีความสดใหม่สะอาดซึ่งนายอำเภอกันทรวิชัยค่ะก็ได้แต่งตัวเป็นเชฟเนี่ยลงพื้นที่ตรวจตามร้านต่างๆก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากเขตสุขภาพที่ 7 จังหวัดขอนแก่นพร้อมทั้งได้นำรถโมบายนะคะลงพื้นที่ตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยค่ะโดยการนำอาหารและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเข้าแลบสามารถรู้ผลได้แบบเรียลไทม์เลยก็คือรู้ได้ทันทีซึ่งได้ทำการลงพื้นที่สุ่มตรวจจำนวน 3 ร้านค่ะซึ่งผลการตรวจในวันนี้นะคะไม่พบสารบอแรกแล้วก็ฟอร์มาลินในอาหารโดยทางสำนักงานสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีการออกตรวจเป็นประจำค่ะทั้ง 72 ร้านค้านะคะในอำเภอกันทรวิชัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเนาะเพราะว่าเรากินเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับสารอันตรายพวกนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักศึกษาและก็ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ